Activate Office คืออะไร ทำไมเราต้อง Activate แล้วถ้าไม่ Activate เนี่ยจะสามารถใช้งาน Microsoft Office ได้หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราลองมาวิเคราะห์กันดูครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับ ผมช่องนี้นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆหรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมยินดีและก็ดีใจทุกครั้งผมที่ได้กลับมาลงคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งเนาะยังไงก่อนไปรับชมคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับมาเราพูดถึงคลิปวันนี้กันดีกว่าคลิปวันนี้ก็เป็นคลิปคำแนะนำของผมคำแนะนำในการใช้งานโปรแกรมในส่วนของตัว Microsoft Office นะครับผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับผมตัว Microsoft Office เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ถูกพัฒนาขึ้นโดย Microsoft เนาะซึ่งคนที่จะสามารถใช้งานได้เนี่ยจะต้อง Activate นะครับผม Activate หรือว่าลงทะเบียนนั่นเองนะผม ก็คือถ้าสมมติเราโหลดตัวติดตั้งมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Office 2013 2016 2019 หรือว่า Office 365 ก็แล้วแต่เขาอาจจะกำหนดให้เราใช้ฟรีแค่ 7 วันนะผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะต้องมันอาจจะขึ้นเตือนเลยว่าคุณต้อง Activate คุณถึงจะใช้งานได้เนาะอย่างเช่นตัว Office 2019 อย่างเงี้ยถ้าไม่ Activate เลยเนี่ยไม่มีการลงทะเบียนเลยก็จะไม่สามารถใช้งานได้ก็จะขึ้นอะไรแจ้งเตือนมาอย่างนั้นแหละ พอกดปิดไปปุ๊บมันก็จะเด้งเตือนมาอย่างนั้นแหละเนี่ยผมจะมีภาพตัวอย่างให้ดูนะอย่าง Office 2019 เนี่ย อันนี้เป็น 365 เนาะอันนี้ดู 2 ฝั่งเนาะฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็น Office 365 ซึ่งจะถูก Activate ด้วย Account Login เนาะเป็น Gmail ของเราแต่ถ้าเป็น 2019 เนี่ยจะถูก Activate ด้วย Key เป็น License อ่ะเป็น Key ประมาณ13 ตัวนี่แหละน่าจะประมาณ 13 ตัวเนาะวิธีเช็คนะผมวิธีเช็คว่าเรา ลงทะเบียนตัว Office ไว้หรือยังเนาะให้เรามาเปิดตัว Excel หรือว่าไฟล์อะไรก็ได้เป็น Word Excel PowerPoint ก็ได้เปิดขึ้นมาครับผมแล้วไปที่ไฟล์ตรงนี้ครับผมแล้วก็มาเลือกตรง Account ตรงนี้ครับผมสังเกตว่าตรงเนี้ยของเราขึ้นแบบไหนถ้าขึ้นให้อัปเดตได้เนี่ยแสดงว่า Activate แล้วนะผมถ้าขึ้นสีแดงๆหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยแสดงว่าอันนั้นยังไม่ Activate เนาะอย่างผมเนี่ยเป็น Office 365 เนาะ เนี่ย Microsoft App 365 App นะครับผมจะถูก Activate แล้วด้วย Account นี้นะครับผมด้วย Account นี้ 365 จะถูก Activate ด้วย Account นะต้องจำให้ดีแต่ถ้าเป็น2019เนี่ยจะถูก Activate ด้วย Key นะผมเนี่ยถ้าตัว 2019 เนี่ยถ้าเรามี Key อย่างเงี้ยเราสามารถเอา Key มาใส่ได้เลยซึ่ง Key เนี่ยราคามันจะสูงนะผมราคามันจะสูงเนี่ยอย่างไปดูใน Advice นะราคา Key ของตัว Microsoft Office 2019 เนี่ย Home Business เป็น Key เนาะก็คือใช้งานได้ตลอดเลยเอาไปลงเครื่องไหนก็ได้แต่ถ้า แต่ว่ามันลงได้เครื่องเดียวนะสมมติถ้าไม่ใช้ก็สามารถถอน key ออกมาแล้วก็เอาไปใช้กับเครื่องใหม่ได้นะครับผมก็คือใช้งานได้ตลอดอายุแต่ว่ามันจะอัปเดตได้แค่ตัว 2019 เท่านั้นนะแต่ตัว Microsoft 365 เนี่ยจะอัปเดตได้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับผม พ ต้องบอกอย่างนี้ผมตัว Office 365 กับตัว Office Business ตัว 2019 หรือว่า 2016 ก็แล้วแต่เนี่ย Office 2019 2016 เนี่ยจะซื้อขาดเป็น Open License ก็คือซื้อขาดซื้อแค่ครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิตใช้ได้ตลอดอายุการใช้งานนะผมราคาก็อยู่ประมาณนี้หรืออาจจะมี 3,000 4,000 ก็แล้วแต่หน้าร้านนะผมแต่ว่าตัว Office 365 เนี่ยจะเขาเรียกอะไรมันจะจ่ายเป็นรายปีเนี่ยอย่างตัว365 Family เนี่ยจ่ายเป็นรายปีปีละ 2,800 นะผมตัว Personal เนี่ย Office 365 Personal เนี่ยจ่ายเป็นรายปีปีละ 2,099 บาทนะผมแต่ว่ามันจะอัปเดตได้ตลอดอายุการใช้งานเนาะเราต้องเสียทุกปีทุกปีแต่ว่าตัว 2019 เนี่ยมันซื้อแค่ครั้งเดียวแต่ว่ามันอัปเดตได้แค่นั้นนะครับผมก็คือ 2019 ก็มีแค่นั้นแหละ patch ก็มีแค่นั้นแต่ว่าเวลา Microsoft มีการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ของ Microsoft Office เนี่ยตัว 2019 ก็จะไม่สามารถอัปเดตได้นะครับผม 365 เนี่ยก็จะมี 2 แบบเนาะทั้งแบบใช้งานที่บ้านแล้วก็แบบธุรกิจนะครับซึ่งแบบธุรกิจเนี่ยจะเขาเรียกอะไร แอปพลิเคชันเนี่ยจะมีให้ใช้งานเยอะกว่าแล้วก็มีอะไรให้เลือกใช้งานได้หลากหลายกว่าซึ่งจะเป็นประโยชน์มากกว่านะครับตัวพวก แบบใช้งานที่บ้านเนี่ยจะใช้งานได้แค่พวกแอป Word Excel PowerPoint OneDrive แค่นั้นเนาะหลังจากที่ฟังมาตั้งนานแล้วสรุปนะครับว่าตัว Microsoft Office ต้องลงทะเบียนเท่านั้นเนาะหรือว่าต้อง Activate เท่านั้นถึงจะสามารถใช้งานได้ซึ่ง Activate แบ่งออกเป็น Activate ด้วย Key ก็คือแบบซื้อขาดหรือว่า Activate ด้วยAccount Microsoft นะผมซึ่งถ้าเป็น Account Microsoft เนี่ยจะอยู่ในส่วนของธุรกิจมากกว่าเนาะเป็น Office 365 ของ Business นะผมแต่ถ้าตัวเนี้ยตัวอะไร ตัว Office 365 ที่แบบใช้งานแบบที่บ้านอย่างเงี้ยแบบ Family หรือว่า Personal เนี่ยอันเนี้ย เราซื้อมาเนาะมันจะได้แบบมันมีขายในแบบทั้ง Advice ก็มีขายนะอย่าง เอาให้ดูนะเนี่ย Advice ก็มีเป็น 365 Personal เนาะก็จะได้เป็นคีย์มาเหมือนกันแต่ว่าพอเราซื้อมาปุ๊บพอเราต่ออายุการใช้งานเนี่ยเป็นรายปีเนี่ยมันก็จะถูกผูกไว้กับตัว Account ของเราอยู่ดีนะผมไม่ได้แบบใส่คีย์เข้าไปแล้วใช้ได้เลยเนาะ ตัว Office 365 จะถูกผูกกับ Account ของเราอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็แบบที่ 3 ก็คือแบบ crack นะ <laughs> แบบ crack ก็คือใครไม่อยากเสียตังค์ก็สามารถทำแบบ crack ได้แต่ว่าเราจะมีความเสี่ยงในด้านเจอทั้ง malware ไวรัสต่างๆนะผมทำให้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยเจ๊งได้นะอันนั้นไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับผมถ้ามีทรัพยากรก็สามารถซื้อของแท้มาใช้ได้อันนี้จะดีกว่านะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตัว Office นะผมว่าทำไมเราต้อง activate มันนะผมไม่ activate จะสามารถใช้งานได้ไหมอันนี้ก็คำตอบก็ประมาณนี้เนาะใคร สงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมหรือว่าทักมาถามใน Facebook Fanpage ได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากไม่น้อยสำหรับเพื่อนๆเนาะใครอยากให้ทำคลิปอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ